ลูกของฮ่องเต้สมัยราชวงศ์ชิง ถ้าเขาไม่ได้เป็นผู้สืบทอดบัลลังก์แล้วเนี่ย เขาจะมีตำแหน่งอะไรบ้าง เราจะมาดูกันนะครับ ในสมัยราชวงศ์ชิงนะครับตำแหน่งทั้งหมดของลูกของฮ่องเต้เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 12 ระดับนะครับ ระดับที่ 1 ก็คือชิงหวังนะครับ หรืออองนั่นเอง ระดับที่ 2 ก็คือจุนหวังนะครับ ทั้งคู่เนี่ยยังเป็นอยู่ในอองอยู่นะครับ อันดับ 3 ก็คือเป้เลอร์นะครับ อันดับ 4 ก็คือเป้จื่อ อันดับ 5 คือฟงเอินเจิ้งกัวกง อันดับ 6 คือฟงเอินฝูกัวกง อันดับ 7 ก็คือปูรูป้าเฟินเจิ้งกัวกง อันดับที่ 8 ก็คือปูรูป้าเฟินฝูกัวกง ต่อมาก็คือเจิ้งกัว将军将军ในที่นี้ก็จะเป็นแม่ทัพนะครับ ต่อไปก็จะเป็นฝูกัว将军อันดับ 11 นะครับก็คือ เฟิ่งกัว将军และอันดับสุดท้ายนะครับก็คือเฟิ่งเอ็น将军นะครับ ซึ่งในทั้งหมด 12 ตำแหน่งนั้น มีแค่ 2 ตำแหน่งแรกนะครับ ที่จะเป็นอ่องนะครับ ที่เหลือก็ไม่ใช่อ่องนะครับ ในละครต่างๆที่เราจะได้ยินบ่อยๆนะครับ ก็คือ 4 อันดับแรกก็คือชินหวังจุนหวังเป้เลอกับเป้จือนะครับ อันนี้ก็คือ 4 อันดับที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆนะครับ อย่างเช่น ยงชินหวัง เห็นไหมครับ มันจะมีคำว่าชินหวังนะครับ ก็คืออันดับหนึ่งนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่ต่างจากราชวงศ์ก่อนๆก็คือ สมมติว่าถ้าราชวงศ์หมิงใช่ไหมครับ ถ้าผมโดนแต่งตั้งเป็นชิงหวังแล้วเนี่ย ลูกของผมก็ได้เป็นชินหวังเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดราชวงศ์ชิงนะครับ มันจะเป็นการลดยศไปทีละรุ่นทีละรุ่นนะครับ อย่างเช่น ผมเป็นชินหวังใช่ไหมครับ ลูกของผมถ้าเขาสืบทอดต่อนะครับ เขาจะเป็นจุนหวังนะครับ เขาไม่ได้เป็นชินหวังต่อนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าชินหวังคนไหนเขาได้ทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศอย่างดีนะครับ อย่างเช่นเขาได้ออกไปสู้รบแล้วก็จนชนะนะครับ เขาก็จะได้ตำแหน่งเถี่ยเม่าจหวังนะครับ ซึ่งเถี่ยเม่าจหวังเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งที่สามารถสืบทอดได้นะครับ โดยหนึ่งในเถี่ยเม่าจหวังที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือตัวเอ๋อกุนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่รู้เรื่องประวัติศาสตร์ของราชวงศ์ชิงก็น่าจะรู้จักตัวเอ๋อกุนอยู่นะครับ ก็เป็นหนึ่งในเถี่ยเม่าจหวังนะครับ อันนี้ก็คือตำแหน่งทั้ง 12 ตำแหน่งของลูกฮ่องเต้นะครับ อยากรู้อะไรอีก คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ